กฎข้อแรกของชมรมเชียร์ลีดเดอร์ก็คือ ทุกคนต้องสามัคคีและเชื่อใจกันเสมอ การทะเลาะและกลั่นแกล้งกันระหว่างการซ้อม ถือเป็นความผิดที่ร้ายแรง
คิมไหนมึงบอกว่าพี่จัสตินรับสตาฟคนใหม่มาแล้วไงแล้วทำไมนี่มันยังอยู่
จะไปรู้ไหมล่ะ
ใครอยากได้อะไรบอกเราได้นะ เดี๋ยวเราจัดการให้
ได้ไงวะ
ได้ไงไม่รู้ แต่กูได้มาแบบชิวๆเลยเพื่อน
ตัวมึงร้อนอ่ะ ไปห้องพยาบาลไหม
ปากบอกขนลุกแต่พวกมึงก็ขยันสร้างกระแสจังเนาะ
มันกลับมาคราวนี้แปลกหูแปลกตา ดูนิ่งผิดปกติอ่ะ
พี่ถามจริงๆเหอะจะตามถ่ายรูปแพรวาทำไม
พี่ลองดูดิตั้งแต่รูปแรกอะ มันมีเงาดำๆอะ ตามพี่แพรวาตลอดเลยอะ
พี่จัสตินคะ หนูมีเรื่องอยากคุยด้วยอะค่ะ อุ๊ย ทำไงดีอะ
ทำของคนอื่นแตก ก็ต้องชดใช้ดิ
โอมองค์เจ้าเสมอไป กูจะใช้พระนารายณ์สวดวิชาอาคม
เอหิจิตตัง ร้อนลนทนแทบไม่ไหว
คนเล่นของพวกนี้จะต้องระวังหากไปขานรับเสียงเรียกของผีสาง วิชาจะถูกขโมยไปครึ่ง
มึงทำทุกวิถีทางเพื่อได้ตำแหน่งนี้มากใช่ปะ เออ กูก็ทำได้เหมือนกัน
มึงทำเหี้ยๆแบบนี้กูได้ไงวะ
ถ้ามึงเป็นคนมีวิชา มึงสู้กับกูสิ
อยากเป็นเซ็นเตอร์ไม่ใช่เหรอ
Twinkle, twinkle.